สวัสดีครับ คลิปนี้เราจะมาพูดถึงสกิลไร้สำนักแล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ของไร้สำนักนะครับ ถ้าเกิดว่าใครสนใจอยากได้สกิลไร้สำนักนั้นจะพาไปดูจุดที่แลกตัวสกิลต่อจากขั้นพื้นฐานนะครับ แล้วก็จุดแลกตัวอุปกรณ์สวมใส่ของไร้สำนักนะครับ ก็จะใช้ตัวอุปกรณ์ในการแลกไม่เยอะมากนะครับ จะเป็นประโยชน์อย่างมากในช่วงต้นเกมนะครับ ถ้าเกิดว่าพร้อมกันแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ เรามาเริ่มต้นดูกันที่สกิลไร้สำนักกันก่อนนะครับสำหรับสกิลไร้สำนักนั้นก็จะมีทั้งหมด3สกิลนะครับ ไม่ว่าจะเป็นสกิลความพยายามขั้นพื้นฐานนะครับ สกิลเพลงดาบลมคลั่ง แล้วก็สกิลเพลงเตะขุยชิงนะครับ สกิลขั้นพื้นฐานของไร้สำนักนั้นจะ drop ที่ดันสนธยาดันนี้นะครับ แล้วก็คลิกดูที่ของรางวัลได้นะครับ ก็จะมีบอกนะครับว่าดันนี้ drop อะไรบ้าง ก็จะเป็นสกิลกลุ่มพวกนี้นะครับ สกิลที่จะนิยมใช้งานก็คือสกิลความพยายามขั้นพื้นฐานนะครับ หรือเรียกว่าหมัดเด็กนะครับ แล้วก็สกิลเพลงดาบลมคลั่งนะครับ สกิลเพลงดาบลมคลั่งสกิลที่ดีที่สุดก็คือสกิลนี้นะครับ สายลมไร้สิ้นสุด กดใช้งานปุ๊บจะวิ่งเร็วขึ้นนั่นเองครับ อันนี้ก็เป็นประโยชน์ของสกิลไร้สำนักนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูจุดแลกตัวสกิลของไร้สำนักที่เป็นขั้นต่อจากขั้นพื้นฐานที่เราสามารถแลกได้ด้วยนะครับ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องรอให้ดันอื่นๆเปิดขึ้นมานะครับ เราก็สามารถแลกได้เลยนะครับ แต่ว่าจะมีเงื่อนไขอยู่บ้างนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ จุดที่แลกแล้วก็เงื่อนไขนะครับ จุดที่แรกของตัวสกิลไร้สำนักขั้นต่อมาจะแลกที่ map ภูเขาคนชดแบบนี้นะครับ แล้วก็ NPC ที่เราจะแลกก็คือ NPC ผู้หญิงกลุ่มนี้นะครับ ชุดสีชมพูเหล่านี้นะครับ สามารถแลกได้ เดี๋ยวเรามาดูกันที่ตัวแรกกันก่อนนะครับ สำหรับตัวแรกก็จะแลกขั้นถัดมานะครับ ต่อจากพื้นฐานสำหรับหมัดไร้สำนักก็จะเป็นหน้าที่9นะครับ เพลงเตะคุยชิงก็จะเป็นหน้าที่6แล้วก็เพลงดาบลมคลั่งก็จะเป็นหน้าที่6นะครับ เราก็สามารถแลกได้เรื่อยๆนะครับ ดูได้นะครับ อันนี้ก็คือหน้าที่9ของดาบไร้สำนัก อันนี้ก็คือหน้าที่12นะครับ ทีนี้เดี๋ยวเรามาดูเงื่อนไขในการแลกกันนะครับ สำหรับเงื่อนไขในการแลกอย่างแรกเลยก็คือไอเทมที่เอาไว้แลกก็คือเราคลิกดูได้นะครับ จะใช้ป้ายเตือนตนหรือป้ายสอดแนมที่เป็นของไร้สำนักนะครับ โดยที่เราจะใช้10ป้ายในการแลกหน้า9นะครับ แล้วก็เงื่อนไขอันอื่นๆ ก็จะมีให้ดูด้วยนะครับ อันนี้หน้าที่10ก็เพิ่มเป็น15หน้า12ก็จะเพิ่มก็จะเปลี่ยนแปลงเป็นตัวชิ้นส่วนหนังแกะนะครับ อันนี้ก็คือเงื่อนไขในการใช้ไอเทมแรกนะครับ เงื่อนไขที่2ก็คือ การแลกก็จะมีพวก quest ป้าย quest โลกบอกด้วยนะครับ ว่าเราจะสามารถแลกได้แล้วหรือยังนะครับ ยกตัวอย่างเช่น หน้าที่9นี้ก็จะต้องมาดูเงื่อนไขตรงนี้นะครับ ว่ามีอะไรบ้าง ที่เราจะสามารถแลกได้ในช่วงต้นผมไม่ชัวร์ว่าแลกได้เลยหรือเปล่านะครับ ต้องวิ่งมาดูกันอีกทีนึงนะครับ แล้วก็เงื่อนไขอีกเงื่อนไขหนึ่งที่สำคัญ ที่จำเป็นจะต้องมีก็คืออย่างแรกตัวละครของเราอาจจะต้องเป็นไร้สำนักหรืออยู่สำนักย่อยนะครับ เงื่อนไขมีอยู่เท่านี้นะครับ ที่เราจะสามารถมาแลกได้นะครับ อีกเงื่อนไขก็คือทรยศสำนักหลักมาแลกนะครับ ถ้าเกิดว่าใครต้องการทรยศสำนักหลักแล้วก็ไปเข้าสำนักหลักอื่น แนะนำว่าถ้าเกิดว่าอยากใช้ skill ของไร้สำนักก็ให้แวะมาแลกก่อนได้นะครับพอไม่มีสำนักแล้วเราก็มาแลกได้นะครับ เงื่อนไขที่จะไม่สามารถแลกได้ก็คือ 1. ตัวละครเราไม่มีสำนักหลัก แต่ว่าไปเข้าสำนักสันโดษอันนี้ก็แลกไม่ได้นะครับ 2. ตัวละครอยู่สำนักหลัก ปลอมตัวลงเขา แล้วเข้าสำนักย่อยอันนี้ก็แลกไม่ได้นะครับ 3. ตัวละครอยู่สำนักหลักปลอมตัวลงเขาไปเข้าสันโดษก็แลกไม่ได้นะครับเงื่อนไขมีอยู่เท่านี้นั่นเองครับอย่างแรกๆง่ายๆเลยก็คือไม่มีสำนักอยู่ หรืออย่างที่2ก็คือไม่มีสำนักหลักอยู่แต่ว่าไปเข้าสำนักย่อยพวกนี้มาแลกได้นะครับสำนักย่อยที่พูดถึงก็จะมีสวีเซิน มือนาศูนย์ วังบุปผา ขันทีอีกอันนึงก็คือดอกท้อนะครับก็เราจะสามารถมาแลก skill ได้นั่นเองครับทีนี้ เราจะมี quest พิเศษที่เราสามารถมารับได้ด้วยนะครับในกรณีที่เราไม่มีสำนักและอยู่สำนักย่อยนะครับนั่นก็คือ quest นี้นะครับกับ NPC คนนี้นะครับ พอเราคลิกเข้ามาแล้วจะเป็น quest ฝึกฝนประจำวันนะครับเราสามารถรับได้แล้วก็ ขออภัยครับ อันนี้ก็คือผมรับให้ดูวิธีการก็คือเรารับเสร็จแล้วเราก็ฝึกรำนะครับไม่ว่าจะรำคนเดียวรำ10หรือว่ารำ25ที่ไปรำกับเพื่อนก็ได้หมดนะครับแค่รับ quest แล้วก็ไปรำแล้วก็จะได้ quest แล้วนะครับ item ของ quest ที่ได้มานั้นก็จะเป็น item อันนี้นะครับ ป้ายคำสั่งฝึกฝนวรยุทธ์ item ชิ้นนี้สามารถเอามาแลกของได้ที่ NPC คนนี้ด้วยครับ จุดที่เราแลกได้ก็จะเป็นพวกยาต่างๆอันนี้มาคลิกดูได้เลยนะครับจะมียาเปลี่ยน N แลกด้วยนะครับก็เอาไว้ฝึกพวกวรยุทธ์ขั้นต้นพวกเพลงเตะคุยชิงเพลงดาบลงข้างเห็นไหมครับมียากด ฝึกวิชาให้เราด้วยเราก็สามารถมาแลกได้แล้วก็อุปกรณ์เหล่านี้ นี่ก็คือชุดที่เราสามารถแลกได้นะครับ30วันแต่ว่าตรงจุดเนี้ยใครจะมาแลกก็ได้นะครับแต่ผมมีอีกหนึ่งจุดที่จะให้ดูนะครับแต่ว่าเดี๋ยวจะพูดถึงอีกทีนึงนะครับแต่สิ่งที่น่าสนใจก็คืออันนี้ครับ เห็นไหมครับจะมีตัวไหมแก้วแสงจันทร์แล้วก็หินกระดูกมังกรให้เราแลกด้วยนะครับโดยที่ใช้ทั้งหมด20อันนะครับ แล้วก็จะสามารถแลกได้นั่นเองครับทีนี้มาต่อกันเล็กน้อยถ้าเกิดว่าผู้เล่นที่เป็น ผู้เล่นอยู่สำนักหลักและทรยศมาแล้วจากมาแลกไม่มีป้ายเตือนตนนะครับจุดที่จะเปลี่ยนป้ายทองของสำนักมาเป็นป้ายเตือนตนจะอยู่ตรงนี้นะครับ ขออภัยครับผิดจุด ขออภัยครับขอเปลี่ยนตัวละครเล็กน้อยตัวละครเมื่อสักครู่นั้นอยู่หมอเซินนะครับจึงไม่สามารถกดคลิก NPC พวกนี้ได้ทีนี้ผมเอาตัวละครไม่มีสำนักมาแล้วนะครับเราสามารถเปลี่ยนจากป้ายสอดแนมธรรมดาป้ายทองของสำนักมาเปลี่ยนเป็นป้ายเตือนตนกับ NPC คนนี้นะครับพอเราคลิกเข้ามาแล้วเราก็มาดูหน้านี้นะครับ เราก็คลิกดูได้นะครับ เราก็จะใช้ป้ายทอง10นะครับอย่างอันนี้ก็คือใช้ป้ายของงอใบแลกเปลี่ยนเป็นป้ายเตือนตนอันนี้ได้นะครับเงื่อนไขก็คือต้องไม่มีสำนักนะครับ แล้วก็จะสามารถเปลี่ยนป้ายเตือนตนได้นั่นเองครับเดี๋ยวจะกลับไปที่ตัวละครตัวเดิมนะครับ กลับมาที่ตัวละครตัวนี้ต่อนะครับ เดี๋ยวผมจะมาแลกให้ดูนะครับ สกิลที่เราสามารถแลกได้จริงนะครับ ก็กดแลกมาเลยครับ นะครับ ได้มาเรียบร้อยแล้วนะครับ ได้รางกลางเขาหน้าที่ 9 คราวนี้เดี๋ยวผมจะพาไปดูอีกหนึ่งจุดนะครับ ที่เป็นจุดที่ค่อนข้างดีสามารถแลกตัวอุปกรณ์สวมใส่ขั้นพื้นฐานของตัวไร้สำนักได้นะครับ จะอยู่ที่พิกัดตรงส่วนนี้นะครับ ที่โรงเงินตาเถ้าแก่เนี่ยครับ หรือว่าเป็นตัวคลังของแมปภูเขาคนโฉดนะครับ เดี๋ยวเราวิ่งไปกันเลยนะครับ เรามาถึงแล้วนะครับ จุดที่เป็นคลังของภูเขาคนโฉดก็คือจุดนี้นะครับ แล้วก็ ตัว NPC ก็คือกลุ่มนี้นะครับ เราสามารถคลิกดูได้นะครับ แล้วก็ถ้าเกิดว่าเปิดแมปขึ้นมาก็จะอยู่ตรงส่วนนี้นะครับ NPC ที่เราสามารถแลกตัวอุปกรณ์สวมใส่ได้ก็คลิกดูตรงส่วนตัวนี้นะครับ ก็จะอยู่ที่หน้าแลกเปลี่ยน เราก็สามารถแลกตัวไอเทมอันนี้ได้ด้วยนะครับ จะเป็นจุดชีพจรเพิ่มเติมนะครับ แต่ว่าเราต้องดูก่อนนะครับว่า เราเรียนมากี่จุดแล้ว แล้วก็เงื่อนไขตรงส่วนนี้ก็เกี่ยวด้วยนะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็น ห่อแลกยาตัวยาเปลี่ยนอินทผลัมเอาไว้สำหรับฝึกปานกำหนดลมหายใจนะครับใครอยากฝึกปานกำหนดลมหายใจก็มาแลกได้ตรงส่วนนี้นะครับ แล้วก็อันนี้ก็คือเป็น กล่องพับป้ายเตือนตนนะครับ ถ้าเกิดว่าใครไม่อยากเสียเวลาแลกป้ายเตือนตนโดยใช้ป้ายทองเราก็สามารถเอาตัวเด็กที่อยู่ไร้สำนักสอดแนม แล้วก็พับป้ายเตือนตนได้ด้วยนะครับ ก็มาพับที่ NPC คนนี้นะครับ ใช้100ป้ายแล้วก็ตัว อุปกรณ์ชิ้นนี้นะครับ แล้วก็ใช้เงินแลกทั้งหมด 50 ตำลึงในการซื้อไอเทมชิ้นนี้นะครับ ก็สุดท้ายก็คือ อุปกรณ์สวมใส่ที่เราสามารถมาแลกได้นะครับ ตรงส่วนนี้ก็จะใช้ป้ายเตือนตนนะครับ แล้วก็มีเงื่อนไขดูด้านนี้ด้วยนะครับ จะแลกได้ตอนไหนต้องดูเงื่อนไขตรงส่วนนี้ด้วยนะครับ อันนี้ก็คืออุปกรณ์สวมใส่ที่เราสามารถมาแลกได้อีกหนึ่งจุดนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็คงคร่าวๆของเรื่องของการไร้สำนัก สกิลไร้สำนัก แล้วก็อุปกรณ์สวมใส่ของไร้สำนักเอาไว้แต่เพียงแค่นี้นะครับ ก็ฝากเหมือนเดิมนะครับ ถ้าเกิดว่าอยากให้สังคมเกมชุมชนเกมดีขึ้น ก็เลิกเปิดบอทเลิกเปิดโปรแล้วก็เลิกด่าทอกันนะครับ สังคมเกมก็จะดีขึ้นนะครับ แล้วก็ก่อนจบคลิปนั้นก็ฝากร้าน Powerpay เหมือนเคยนะครับ ถ้าเกิดว่าสนใจเติมเกมอื่นๆ ก็สามารถเติมได้ผ่าน Powerpay นะครับ ลิงก์เข้าร้านก็จะอยู่ที่ใต้คลิปนะครับ สามารถเข้าไปเช็คได้เลยนะครับ ในเพจว่ามีเกมไหนสามารถเติมได้หรือไม่ก็ขอเข้าร้านนะครับ แล้วก็เข้าไปดูในร้านนะครับ จะมีบอกว่าเกมไหนเติมได้บ้าง แล้วก็โปรโมชั่นในการเติมนั้น ราคาจะถูกกว่าเติมเองนะครับ ยังไงก็ฝากร้าน Powerpay ไว้ด้วยนะครับ แล้วก็คลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามรับชมนะครับสำหรับคลิปนี้ไปแล้วครับ สวัสดีครับ